จ้ะพี่น้อง
เอา เอา
ช่องเหนือใต้กลางคือเก่า บัดนี้เพิ่นขุดแล้วแล้วเด้อจ้ะ พี่สาวเพิ่นขุดแล้วแล้ว ใช้เวลาขุดประมาณจัก 8 มื้อ 9 มื้อนี่แหละ ขุดผู้เดียวพร้อมเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาแล้วเด้ ปูพะยางแล้วเด้ บ่มีการผิดการถูกคือเก่า คือเก่าจ้ะ บ่มีอันใดผิด อันใดถูก มั่วเอาเลย นี่ดิ น้ำนี่บ่ต้องห่วงดอกจ้า สะดวกสบายพุ้น ไหลวื้อๆ ถิ่มไปพุ้น ตอนนี้กำลังตอกผ้าเนาะจ้ะ ตอกผ้าตอกหลัก
เอาที่ไหนมันกว้าง เอาอันนี้มาวัด อันนี้กระดาษเม็ดมาวัด อันนี้ปอกแต่หัวก็ยัง มันถึงขีดปอกก็ถึงมันคงเป็นพวก มันก็บอกว่ามันปล่อยลงมาได้เนาะ บ่มีปัญหา พยางมันยาว ปล่อยลงมาได้บ่ยาก ไหลอยู่ไหนไหลให้มันมาถึงอีกเนาะ
โอ้
พยางเนาะ ว่าตัว
เป็นแต่ดาก
ยางมันเป็นหยังตอกก็เอาขี้ดินถมหมดเลยเนาะ
ทางนี้จ่งไว้หน่อยพุ้นเนาะ พลาสติกน่ะนะ จ่งหยังมาอีกแน่ อย่าดึงแฮงหลาย ขี้ดินสิโกยลงมาดินน่ะ
เออ เป็นหยังเสริมก็พอดี ตัวใดครับ หนู ตัวใด มันคือตึงจังซี่
ตึงก็น้ำนี่เด้
ไล่มาแม่ มึงอะไรมาแม่ หนู ขาดไม่ดี
ขาดซะเนาะ ก็สิงานเขาอีก
แล้วมันจ่งพะยางทางนี้หน่อยโพด แทนที่สิเอามาเคิ่งต่อเคิ่งโลดเว้ย
ที่แรกว่าจังซั่นล่ะ ค้อนอยู่ไสบัด เอาค้อนมาให้กู
อยู่ไสละค้อน
มันนอก มันเป็นหยัง เอาอันเพราะมันเดาดินผมนะ
เอาหมกจกนี่ละก่อน
เอาตอกหมด เอามัน เพราะว่าข่อยมันเหลือศอกหนึ่งอยู่ดอก ข่อยจะเอาดินผมโลด ความหมายมันบ่ได้ยาก แค่บ่ให้มันอันจ่องเกินไปจังซี่นะ เออ
นี่เด้ นี่เด้
เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมาตอกอีกอันหนึ่ง บ่ยาก ว่าแต่มันบ่ตอง
บ่มีอันใดยากพี่น้อง
บ่ยาก บ่มียาก
บ่มียากจักอย่างเนาะข่อยน่ะ
ข่อยบ่มีแนวยาก ข่อยบ่ได้แต่มันยาก
กลางทางนี้ลอยน้ำได้แล้วเด้อ ทางพุ่นเด้ อันนี้ลอยน้ำได้แล้วเด้อกลาง
ขึ้นตอกอย่างเดียวมันเฮา ดึงลงมาติพุ่นเด้ นั่นพัดอยู่พุ่น
แม่น ถูกแล้ว เลี้ยงกบก็ได้
ทางนี้ ทางนี้มันมีแบบว่าตั้งบกและขึ้นน้ำ
เลี้ยงกบก็ได้เด้ กูว่ากบพอดีนะ เอากบไปยองไว้โคกหม่องมึงหั่นล่ะ
ก็พอดี เพราะว่ากบนี่สิเอามาลงอยู่
นี่เด้
เดี๋ยวนั้นมาลงกระเบื้องปูน
เออ นั่นล่ะ ดึงลงมาหน่อยเดียว
มีกบแล้วก็ปลาเข็งก็อยู่ในนี้ ว่ามันมีหม่องอยู่หลายหม่อง
อย่าดึงขึ้นไปคักหลายป๊อบ เดี๋ยวเวลาน้ำใส่ให้มันยันๆ จังไงก็ได้ล่ะ บ่ซั่นเดี๋ยวจังนั้นมันสิตึงคือจังทางนี้เด้ มันสิขาดเด้
บอกเลย บอกเลย เฮ็ดเลย ปล่อยน้ำนี่ปล่อยน้ำแล้วมาเลย
เอาพี่น้อง
ไปตอกแล้วเดี๋ยวไปเลย
ตอนนี้ก็อยู่ในการตอกก่อน
ลบดินเบิดแล้วปล่อยน้ำเลยทีนี้
เอา
ได้แล้วล่ะ
มาต่อ
มันรู้แล้วว่ามันไปจังซั่น
มันโอเคแล้วมันโอเคแล้วมันโอเคแล้ว
อย่าดึงมันตึงหลาย
เพื่อมันย่อย
แม่นเพื่อ
น้ำใส่มันดูด
เพื่อน้ำมันลงบ่
จ้าเพื่อน้ำมันลงว่ามันดูด
เอาตอกป๊อปตอกเอาไว้ละลุย
ต้องดึงมันตึงหลาย
จ้า
เฮ้ย นี่ปล่อยน้ำจะได้บาดนี้บ่ ตอกเลยบาดนี้
ไปเลยป๊อป
ตอกเลยยิงยาวไปเลย
ตอกก่อน ห้อยบักสิงโตมาเห็นเบิ่งแหน่นี่
บ่ลงร้อยเนี่ย
โตซอบแม่จะเพิ่งเอามาเลี้ยงนะปลาน่ะพุ่นแล้ว
ต้องเปิดใส่เลยเดี๋ยวมันน้ำเบิด
บ่ได้เลี้ยงดอกปลากูว่า เป็นสาว่ายน้ำ
มาตีบมาตีบมาตีบเดี๋ยวไอ้สิพันไอ้เสียดินทุ่มเอาแล้วกรีดเลยกรีดบ่กลางมากรีดรถมีไม่กรีดก็ได้การกรีดก็ได้เดี๋ยวให้ป๊อบตอกก่อน
โอ้ยอย่าข่อยกรีดตายบ่ตรง
กูแห้งนักกว่ามึง
ตอกแล้วค่อยกรีด
แม่นตอกไปซะก่อนบ่อย่าเพิ่งกรีดตอกแล้วใส่น้ำให้น้ำพอก่อนค่อยจังเพื่อมันได้เห็นว่ามันตึงคือว่าหันเดี๋ยวก็ได้ถอดสายอีกคือเก่า
ใส่น้ำก็ต้องถมเลยความหมายน่ะ
มันดึงผ้าใบลงเลยมันสิย่นลงไปเลยเด้เจ้
ก็นั่นล่ะก็ค่อยจังอันนี้ไงให้มันไหลลงมาตึงสุดมันพอดีบ่ซั่นนะ
พี่ก็ได้
เดี๋ยวก็ได้ดึงผ้ายาง
ไปเลยเดี๋ยวเอ้ย
มาอีกคือจังตรงหันเห็นบ่ตรงหันสุดแล้วดิตรงหันน่ะ
เอามาตัวพุ่นเอามาตัวพุ่น
หน้ากลางเหนือใต้
ระวังหมาดี
แม่นแม่นแล้วป๊อบเพื่อน้ำมาหนักมันก็สิย่อนต้องซองพอดี
ใส่ก้อนตัวมีอันเดียวบ่
มีอีกอันหนึงเด้ล่ะ
ใส่ไม่นะบอกทราบไหมนะ
โอ้ยมาเสียไม้มึงนอนอยู่นี่เอาไปหาตีปลาพุ่น
อ้วนอ้วน
มันบ่อยู่
น้ำลงไป
มันไปตีปลาพุ่นนะ
ตีปลาตายบ่มันกินของหวานอยู่หั่นอยู่ เดี๋ยวบอกจุกมาปวดไหม ปวดไปบอกจุกมาเคี้ยวแล้วไป
เอาพี่น้อง เดี๋ยว
ลืมผ่าน
<laughs> ว่าจะโสกีตากันอยู่นี่ล่ะ เอาถมผ้าแล้วบ่นี่ถมผ้าตอกหลักกันเด้อพี่น้องบ่แล้วค่อยจังสิเอาน้ำใส่ใหม่ อันนี้เอาน้ำใส่พอให้มันตึงๆสายผ้ายางเบิ่งก่อน ดินหม่องหันแฮ่งพุยแฮ่งขุดดีแฮ่งขุดลงลึกไปเรื่อย ดินแก่นบ่เอาเลย
จอมเขาให้ก็อีหยังเตี้ย
เออ
ก้อนหินนี่
เชื่อ สบายใจเสิร์ฟเด้อ
ได้ยินบ่ ไปเอาจอกแหนอยู่นั่นเด้อ อยู่บ้านแม่เดือน อยู่ในห้าง
จอกแหนอยู่ในห้าง
เอ้า เพิ่นเอาขึ้นมาไว้ในห้างแล้วเพิ่นก็สูบน้ำมาเลยค่ะ เออ แล้วตอมเล่ามาให้เมียเราถุงยางหนึ่งอยู่
โอ้ย ไปเอาอยู่กัน
เพิ่น เพราะว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็บ่ได้นั่นหั่นนะ
บ่มีสาแล้วเนาะ
เพิ่นก็สิก้นสายามใดเพิ่นก็สิเอาใหม่ตัว เพิ่นจะเอาจอกแดงตัวมาลง
เป็นเดือนละจอกแดง เออ ก็แหนแดงให้อยู่ เดี๋ยวลงเร็วๆ กูสิไปเอาแหนแดง กูมาลงแล้วแหนแดง กูอยากลงแล้ว
เดี๋ยวๆๆๆ แม่น ต้องได้ไปไกลดอกว่า
แหนแดงกูเต็มกะละมังอยู่หั่นน่ะ ฮ้องโอกๆ อยู่ โอ้เนาะ จะมันท่าดีเนาะ ท่าคือดีใช่ปะ
สบายป่ะเถอะ
มันต้องคนนี่ เพิ่นน่ะ <laughs> ฉันอยากหัว อันเพิ่นเดคอเห็นนี่เหนือมากนี่ใกล้ปอบเนาะ เพิ่นอยากแล่นมา เพิ่นเดคอเบิ่ง เอื้อยย่างไปจับตะกร้อ นอนลงแปะหลับตาพร้อม
ไปก็ได้
ไปถือตะกร้อมา ว่าสิใส่ปากให้ คันสิไปว่า บ่ลูกนะ นอนลงหลับตาเลยนะ กูหัวละสกาย โอ้ จนมึงหูเนาะ มึงนี่เนาะ เอาพี่น้อง 7-8 นาทีแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำ เอาแหนใส่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ